คือคลิปมวยไทยสุดโหดในตำนานครับที่ทำให้ชาวคิกบ็อกซิ่งอเมริกันเนี่ยรู้จักมวยไทยไปทั่วอเมริกากันครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือช้างเพื่อเกียรติทรงฤทธิ์นะครับแม่หนึ่งในนักมวยไทยยอดฝีมือของประเทศไทยครับเป็นชาวอำเภอประคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่เป็นดีกรีของแชมป์นะครับเวิร์ลมวยไทยคอนซสิลสภามวยไทยโลกนะครับเป็นแชมป์อินเตอร์เนชั่นแนลมวยไทยเฟดูเรชันนะครับหรือ imtf เจอกับเขาคนนี้ครับริกโรฟัสแชมเปียนที่บ็อกซิ่งเช้าอเมริกันผู้อาหารครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ธรรมดาต้องขอบอกว่าริกโรฟัสเนี่ยก่อนขึ้นชกไฟนี้เขาได้ให้การประมาทดูถูกมวยไทยเอาไว้นะครับว่าการเตะเจาอยางทักษะการเตะเจาอยางของมวยไทยนี่ครับเรียกว่าเป็นทักษะที่ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลยนะฮะสามารถที่จะฝึกฝนกันได้ง่ายนะครับเขาว่ามาอย่างนั้นครับนั่นคือที่ริกโรฟัสได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับ ริกหรือฟัสคนนี้ไม่ธรรมดาครับก่อนที่จะมาชกไฟนี้นี่เขาชนะมาติดต่อกัน28่สิบไฟนะครับแล้วก็เขาเป็นดีกรีโอแชมป์คิกบ็อกซิ่งมากมายครับเรียกว่าหลายปีเลยทีเดียวตั้งแต่เป็นปี1986 1987 1989 1990ึ9ง1ก9าแปด9จ็ดหนครับ2002 2003 2011ครับมาครับยกที่1ครับทั้งคู่ครับเจอกันที่นี่ครับแหมมาครับยกแรกนะครับอย่าได้กระพริบตาครับคุณผู้ชมครับ นี่คือศึกเรียกว่าชิสตาสตัดสินนะครับเรื่องของศักดิ์ศรีครับของมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งครับทั้งคู่ครับเจอกันที่ลาสเวกัสครับในวาดาที่อเมริกาครับที่แซนโฮเทลคาสิโนนะครับในวันที่5เดือนพฤศจิกาครับเนี่ยปี1988ครับ1988ก็ประมาณปี2531ครับ นะครับถ้าแอดมินนับเลขไม่ไม่ผิดนะฮะมาครับจังหวะนี้ครับโอ้ยแข่งมาแข่งคืนครับแข่งซ้ายมาครับรกโรฟัสจังหวะนี้เดินเข้าหาครับเหยียบมาก่อนครับแข่งซ้ายตัดล่างครับทางด้านของช้างเตือกครับแข่งซ้ายตัดล่างครับช้างเตือกครับอันนี้ต้องขอบอกก่อนไว้เลยนะครับว่าภายหลังจากการไฟนี้เนี่ยครับมีการจับได้ว่าทางรีโรฟัสเนี่ยใส่อุปกรณ์ป้องกันไว้ที่ขาครับ แม่ดูถูกการเตะจอยางของมวยไทยแต่ดันใส่อุปกรณ์ป้องกันขามาครับโอ้โหแล้วดูครับลีลาของทางนั้นบริการคิกบ็อกซิ่งครับจากริโตฟัตครับเจอหมัดเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือจะเป็นมวยไทยครับขอแค่ยา้าๆแล้วกันครับยาวๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับยาวๆก็คืออยับประมาทครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับคลิปนี้มาฉบับเต็มไม่ตัดครับ นะครับเพราะฉะนั้นดูกันไปยาวๆครับ20วันนาทีครับจังหวะนี้ครับแข่งซ้ายมาเจอแข้งคืนครับเดินเข้าหาครับช้างเปิดเป็นฝ่ายเดินตามบทตัมบี้ครับรายการที่เขาเจอกันนี่ชื่อรายการคือชื่อรายการซุปเปอร์ไฟท์คิกบ็อกซิ่งนะครับแม่ครับโอ้เจอมัดครับโอ้ยเข้าไปครับนี่ครับถึงกับกลายขายฟันยางครับเรียกว่ามัดนี้นี่ต้องบอกเลยว่าท่านนของช้างเผือกถึงกับกรามหักครับใช่ครับ นี่คือหมัดที่ทําให้ช้างเผือกกรามหักครับเกือบจะเสียท่าครับแล้วดูครับลูกฟังนี้จะเติมเข้ามาครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายขวาครับโดนไปอีกหนึ่งดอสครับโอ้เกือบโดนจังหวะตามน้ำครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับกรรมการนับเป็นครั้งที่สองครับนา้ันของช้างเผือกครับจังหวะนี้ครับโอ้โหถึงกับเลือดกบปากครับคือตอนนี้แกตื่นเลือดอยู่นะครับจังหวะนี้ครับจับตีเขาซ้ายครับแล้วผลักออกมาก่อนครับเก็บเดินเข้าหาครับหมัดเวียงซ้ายขวาครับอปปัตครับ ทต่ของริกโรฟัสครับมีดีที่มัดครับช้างเผือกแหมตอนนี้แกฟื้นหรือยังครับโอ้เจอมัดซ้ายทีครับรัวมัดเข้าไซส์ครับแลกอาวุธกันเข้าไปครับโอ้มีสปินแบ็กด้วยนะครับจังหวะเวียงหมัดของคลิกบ็อกซิ่งครับมัดซ้ายมาเจอมัดขึ้นครับนต่ของอาจารย์ช้างเผือกก็พยายามที่จะเอาตัวรอดอยู่นะครับในจังหวะนี้ครับโอ้เดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับแตนของริกโรฟัสครับขยับมาครับนี่ครับโอ้ยกระโดดแบ็กคิกครับโอ้โหหมดยกที่หนึ่งพอดีครับ แม่เ๋อแล้วครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าแหน่หน้าลุ้นหน้าหวาดเสียวเหลือเกินครับอย่าลืมครับเข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่องโค้ชเททีวีครับนี่ครับเราจัดมวยมามันๆให้ทุกท่านได้ชมกันครับโอ้โหแล้วมาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ครับนี่ฮะจังหวะแข้งซ้ายครับแล้วตามด้วยหมัดขวายิงตามเอ้ยหมัดท้ายครับขออภัยครับหมัดซ้าย แล้วถึงกับลงไปนั่งเคลงครับแล้วหมัดนี้ครับหมัดนี้นี่ตามในปรวบบๆว่านี้ทําให้ครูช้างเผือกเนี่ยถึงกับกรามหักกันเลยทีเดียวครับโอ้โหครับแม่พี่เลี้ยงก็กระตุ้นไปก่อนครับมาดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่ครับแล้วเวียงมาดซ้ายอันนี้นับที่สองครับแล้วดูครับจะตามน้ําครับแหมโดนไปสองนับในยกแรกครับ ต้องขอบอกว่านี่ชาวต่างชาติโดยพาะชาวอเมริกันนี่เรื่องของบ็อกซิ่งหรือมวยสากลเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาจะหมัดหนักโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับและนี่ก็คือสไตล์คิกบ็อกซิ่งของอเมริกันครับนี่ครับต้องมาดูครับเอาเจอตัดคะแนนครับเพราะว่าพี่เลี้ยงให้น้ำครับบนเวทีแล้วน้ำเปียกพื้นเวทีครับแหมครับโดนหนึ่งนับ โดนตัด1คะแนนครับโอ้โอกาสชนะริบรีเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับเรายกที่2ด้วยครับมาลุยกันต่อครับแหมแข่งซ้ายแข้งนี้ไม่โดนครับช้างเผือกครับของริกโรฟัตนี่แ KB ออกมาก่อนครับริกโดฟัตไม่เรีบครับแข่งซ้ายเตะขาเอาเตะจอขาไปครับอาครับช้างเผือกสั่นไปแล้ว1แข่งหนึ่งผาครับจังหวะนี้แข่งซ้ายนี้แหมไม่โดนครับหลบได้ครับมาซ้ายลำตัวครับริกโดฟัตโอ้หมัดขวาครับริกโดฟัตพยายามจะเล่นค้างครับแต่แข่งมาครับทางของช้างเผือก ช้างเผือกสัตว์แข่งดองนี้หลุดครับริกโรฟัสหลบได้ครับโอ้กระโดดสลับขาเตะครับานนของริกโรฟัสช้างเผือกอืมเตะจ่อขาครับหนึ่งพางหดไปก่อนครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายหนึ่งพางครับไม่ต้องคิดเยอะครับานันของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับจังหวะนี้ครับโอมัดซ้ายมาครับริกโรฟัสแข้งซ้ายมาครับอืมเจอแข้งมาครับอุ้ยระวังครับระวังครับแหมอย่าได้ลกลกครับอย่าลกลกอย่าลกลกแปลว่าอย่ารรีบครับอย่าเร่งรีบครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับพัดพกคือหล่น เหมือนริกโรฟัตจะเจ็บขาครับเอาแล้วครับเรากองเชียร์โบกครับกองเชียร์บอกว่าลุยเลยครับจังหวะนี้เอาล้ครับเดินเข้าหาสัดแข้งซ้ายไปครับโอ้ริกโรฟัตถึงกับพลังหมัดลดลงครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายหนึ่งพางครับแข้งซ้ายอีกหนึ่งพางครับลงไปโอ้ยเกือบไปครับผมจังหวะนี้มาครับโอ้ถอยเข้ามาครับหมัดซ้ายครับจากท่านของริกโรวฟัตช่างเถิดเดินเข้าหาช้างเถิดสัดแข้งซ้ายหนึ่งพางอีกจังหวะหนึ่งครับแหมมาครับ โอ้สับเข้าไปศอกที่ต้นคอครับกรรมการบอกว่าห้ามใช้ศอกครับเพราะว่ากติกาเราใช้คิกบ็อกซิ่งครับแหมจังหวะนี้ครับโอ้โหอ้าวกรรมการไม่นับครับอ่าไม่เป็นไรครับน่ะน่าจะเป็นจังหวะพลาดครับเดินขวางสัตว์แข้งซ้ายต่อครับสัตว์แข้งมาครับทานโองริกโรฟัตบวัดหมัดเข้าไปครับแหมการเวียงหมัดนี่เริ่มเหมือนกับการว่ายน้ำนะครับทาด้านของริกโรฟัตครับสัตว์แข้งซ้ายไปครับหนึ่งหนึ่งพังครับ ทานของช้าเผือกสาดอีกหนึ่งผาครับริกดูฟัตถึงกับออกอาการเสียท่าริกดูฟัตถึงกับกระโดดสะดุ้งโยงครับโอ้กองเชียร์สะใจครับจังหวะนี้ครับแม่เดินเข้าหาครับสาดอีกหนึ่งแข้งซ้ายสองผางดับเบิ้ลผางกันเลยทีเดียวครับยกทีสองนี่เหลือห้าสิบวินาทีครับเดินมาครับเยียบมาครับเวียงหมัดไม่ถึงครับริกดูฟัตช้างเผือกเขเข้าหาจังหวะนี้หัวดแข้งซ้ายเข้าลำตัวครับโอ้ถึงกับเดินแม่เดินไม่เป็นทรงครับทานของริกดูฟัต เจอเข้าไปครับเอ้าเจอโดนเหยียบตามน้ำไปอีกหนึ่งดอกครับแหมครับกรรมการขอเวลานอกเลยครับกลายเป็นจังหวะนี้ไม่ได้นับครับโอ้ไม่ได้นับเพราะว่านึงคืนน่าจะไปตามอารมณ์แกครับน่าจะคุมอารมณ์ไม่อยู่นะตอนนั้นครับแหมเลยได้พักเลยครับเลยได้พักเลยครับโอ้เลือดเลือดแกยังไหลออกปากครับโอ้โห มันเป็นไฟที่เรียกได้ว่าโหดร้ายเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับโอ้โหนั่นขนาดเขาใส่เครื่องป้องกันมาที่ขานะครับเขาใส่เครื่องป้องกันที่ขานะครับเราเตะทะลุเครื่องป้องกันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเดินเดินเดินไม่เป็นทรงครับเก็บอาการไม่อยู่ครับเก็บทรงไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับแหมครับมาดูกันครับเดินเข้าหาที่ครับสาดแข้งไปครับกวาดลงไปครับนอนหงายแล้วหวั่นแต่ แหม่คือแกก็ไปตามอารมณ์แกครับเข้าใจครับอันนี้ว่ากันไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยตามน้ําเหมือนกันนะถ้ายกที่หนึ่งนะฮะถ้าผู้ชมจําได้ครับยกที่หนึ่งเขาตามน้ําเราก่อนนะครับนะครับแต่ว่าอ่ะก่อเรื่องมันแล้วไปแล้วครับนี่คือมิสเตอร์ทอมครับมิสเตอร์ทอมเชวสซิงเกอร์ครับเรฟเฟอรีครับหรือเป็นกรรมการผู้ตัดสินที่ขาดบนเวทีครับก่อนนี้ก็ให้ท่านนั้นของกรรมการแล้วก็ให้พี่เลี้ยงมาบอกครับ ว่าทำอะไรได้ไม่ได้บ้างนะครับนะครับบอกทางเราว่านะให้เข้าใจนะครับให้เข้าใจเรื่องกติกานะครับทำซ้ำครับแม่ทีของเขาซ้ำไม่ของเขาซ้ำไม่เตือนนะฮะจำได้ไหมครับที่ยกที่หนึ่งครับที่เราล้มลงไปเราก้นลงพื้นแล้วแต่เขาเบี่ยงขามาครับไม่กรรัการไม่เตือนนะแต่ขอนอกกรรัการเตือนอ่าให้ผู้ชมจับตรงนี้ไว้นะครับตีอย่างที่บอกครับไปชกขินเขาครับนะฮะ การเอาใจเจ้าบ้านเป็นเรื่องปกติเอาโดนหักอีกหนึ่งแต้มครับร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้มาลุยกันต่อครับเดินเข้าหาครับหอยังเวลายังเหลือน้อยครับของยกที่2ครับริโดฟัตนีเดินโอ้เหมือนจะเดินนี้ครับสาดหมัดเข้ามาวิโดฟัตพยายามจะย้ำค้างครับแต่ช้างเผือกไม่ยอมครับช้างเผือกจับเขาโอ้เอาเสียหลักครับแหม่ไม่เป็นไรครับวาดกันใหม่ครับจังหวะนี้ครับขู่ไว้ก่อนครับสัตว์แข้งซ้ายหนึ่งพางครับ แต่ก็ต้องระวังหมัดของริกดฟัดครับสัตว์แข็งซ้ายมาดูดฟัตจะขึ้นเตะก้านคอแต่พลังในการเตะมันน้อยลงไปแล้วครับจังหวะนี้ครับหมดยกที่สองครับโอ้โหเอแล้วครับให้ได้พักผ่อนได้หายใจครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะตอนนี้จะข้ามเลยก็ได้นะครับนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคลิปนี้ก็คือผม ตามสัญญาครับว่าคลิปนี้ไม่ตัดครับลงเต็มๆครับดูภาพช้าครับโอ้หนึ่งพางครับแล้วหัวแข้งซ้ายขึ้นมาก้านคอครับแต่แหม่โดนไม่เต็มแข้งครับพลังแข้งน่าจะลดลงครับเพราะว่าฐานเสียครับเสียศูนย์ครับเสียศูนย์นะฮะศูนย์โดนถล่มครับโอเคครับระวังเรื่องน้ํานะครับระวังเรื่องการให้น้ําคือฝรั่ังยังเขาเขาไม่เข้าใจเรื่องการให้น้าของของท่านท้านของมยไทยครับ ก็พื้นเปียกก็โดนหักไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับจหวันนี้ครับโอ้โหก็นับถือหัวิตหัวใจของช้างเผือกเจีงริ์ครับที่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับเอาล้ครับยังไงครับอ่ามาลุยกันต่อครับยกที่3ครับรา u n เหยียบมาครับเดินเข้าหาครับถีบเป็นยันไม่ก่อนครับริกโรฟัสครับหมัดซ้ายครับอืตามด้วยแข้งซ้ายครับเอาแข้งซ้ายคืนนะโอ้ ถึงกับเสียหลักลงเป็นทั้งเคลงครับผู้ชมแหมผู้ชมชอบใจลุกขึ้นปลบมมือเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับแหมเดินมาครับเห็บเข้าหาสัตว์แข้งซ้ายหนึ่งพางครับระวังหมัดของริกดูฟัตครับอย่าเล่าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับวลีประจําครับสัตว์แข้งซ้ายหนึ่งพางครับถึงกับตูสบัดเลยทีเดียวครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับอ่าร้อยครับร้อยครับร้อยแรงแกงส้มปลากระป๋อครับสาดตปครับระวังหมัดสปินครับยังสปินได้อยู่ครับทานั้นของริกรูฟัต เดินเข้าหาครับจงังหวะนี้ครับสัตว์แข้งซ้ายไปครับขยับมาก่อนครับเิโดฟัตถีบยัดไ่ก่อนสัตว์แข้งซ้ายลำตัวแต่หลุดไปครับไม่เป็นไรครับขยับเดินเข้าหาครับเสิบเท้าเข้าไปครับตามติดครับสัตว์แข้งซ้ายครับโอ้เิโดฟัตถึงกับต้องอองมือมารับแข้งเลยทีเดียวครับเขาบังแข้งไม่เป็นครับเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนคี่ปสซิ่งไม่รมู้การบังแข้งเหมือนของมวยไทยครับสัตว์แข้งซ้ายครับเรโูฟัตก็พยายามจะเวียงหมัดอยู่ครับยังสู้อยู่ครับสัตว์แข้งมาครับเธอแข้งซ้ายคืนครับ แม่สาดกัญยากระสานน้ําสงกรานครับจังหวะนี้ครับเอาเดินเข้าหาครับทานั้านของช้างเผือกครับขยับเข้ามาหมัดมาครับเจอแข้งคืนครับสัดแข้งซ้ายโอถึงกับหันหลังให้ครับโอเดินกระเพกแล้วครับเก็บอาการไม่อยู่เหมือนเดิมครับเพียงเสียแล้วครับเพียงเสียแล้วครับเพียงเหมือนก็คือเพียงพําเสียท่าครับแม่ริกโูฟัดมีอาการพือโชครับมีอาการพือโชคือมีอาการแปลกแปลนั่นเองครับมีอาการยังไงไม่รู้นั่นเองครับพือโชครับหัวใจพี่ยังพือโชนั่นเองครับ ดูครับอ่ะยังฟุตเวิร์กได้อยู่ครับโชว์ฟุตเวิร์กครับบอกว่าขาไม่เจ็บไม่พื้นครับสัตว์แข้งซ้ายไปครับท่านั้นของริกโูฟัตก็พยายามจะใช้หมัดตอบโต้อยู่ครับจังหวะนี้ครับขอไปก่อนครับอืมสัตว์แข้งซ้ายไปครับเกือบเสียหลักครับเอาเดินกระเพกอีกแล้วครับมาครับเก็บอาการไม่อยู่ครับสัตว์แข้งซ้ายครับหนึ่งพางครับอืมริกโูฟัตก็พยายามจะออกหมัดสัตว์แข้งซ้ายหนึ่งพางครับริกโูฟัตกับเซธาราสัตว์ทีกหนึ่งพางริกโูฟัตมีอาการพื้นโช มาครับยังไงดีครับเอาเดินเข้าหาครับสาต์อีกหนึ่งแข้งซ้ายครับแล้วก็เวียงไปแบบนี้ครับโอ้โหครับกรรมการพาเข้ามุมครับแหมเหมือนทวงเวลาให้นักกีฬาได้พักครับไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือเปล่าของกรรมการครับคือเข้าใจครับว่าบ้านเขาเขาก็ไม่อยากให้นักกีฬาเขาแพ้ครับแต่ว่าการทวงเวลาแบบนี้ลาให้นักกีฬาชชคอนนี่คือริกฟัสถึงกับสายหน้าแล้วนะครับใครฟันยางเราด้วยครับ ยังไงครับเขาไปเตือนครับเขาไปเตือนพี่เลี้ยงฝั่งไทยครับว่าให้บอกนักมวยว่าอย่าเวียงครับแล้วดูอาการเขาครับคือไม่ไหวแล้วครับคือจับได้เลยครับนี่ครับมาเตือนถังท่านัานของช้างเผือกว่าอย่าจับเวียงครับอย่าเวียงอย่าทุ่มครับนะอย่าพึ่งเข้ามาครับแล้วให้เราพักครับ โอ้โหครับอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ครับแต่มันก็ส่งผลเสียให้กับนักกีฬาเช่นเดียวกันครับเพราะว่ามันเจ็บสะสมโอ้โดนตัดอสามพอย์ครับโอ้โหมันเหลือเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยหนึ่งพอย์สองพอย์ห้าพอย์แล้วครับที่โดนตัดครับโอ้แข้งซ้ายแข้งซ้ายคืนครับแข้งซ้ายมาครับโอ้จังหวะนี้คือช่างเผือกนี่ต้องชนะนกอย่างเดียวเท่านั้นครับแล้วดูสภาพของริกดูฟัดครับ ก็ยังไม่นับครับโอ้โหอะไรกันครับนี่คืออันนี้มันมันไม่ใช่แค่มวยไทยโหดร้ายครับกรรมการก็โหดเช่นกันครับกรรมการครับหดแข้งซ้ายไปครับท่านนั้นของช้างเผือกครับช้างเผือกเดินเข้าหาครับหดแข้งซ้ายอีกหนึ่งทางครับริกกฟัตริกกฟัตถอยครับถอยกลับอเมริกาครับหมดยกพอดีครับโอ้โหมันทารุนเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับอแล้วดูครับดูจังหวะนี้ครับ มาครับเดินเข้าหาครับล็อกเอาไว้ครับแล้วเวียงครับนี่ครับจังหวะนี้ครับเราโดนตัด3มแต้มเลยครับณตอนนี้คือโดนตัดไป5แต้มถ้าผมนับไม่ผิดนะไม่5้าก็หครับโอ้โหเหลือเท่าไหร่ครับจาก50 44ครับโอ้ยเอาละครับตอนนี้มันยิ่งเป็นการกดดันให้ทนั่งของช้างเผือกเนี่ยดับดูไว้ว่า ถ้าเขาจะชนะเขาต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นครับแล้วดูสภาพของริกโรฟัตครับโอ้โหนั้นขนาดเขาเขาแอบใส่เครื่องป้องกันมันที่ขาด้วยนะฮะเขาแอบใส่เครื่องป้องกันมาที่ขานะครับจังหวะนี้เนี่ยแข้งซ้ายครับหนึ่งผาดอุ้ยโดนโดนพับในจากด้านหลังครับโอ้ถึงกับลงไปนอนงายแลวหวันครับจังหวะนี้โอ้โหแม่ยกที่สี่ครับลุยกันต่อครับแข่งนี้ลุดครับอาแล้วครับเริ่มจะหลบแข้งครับริกโรฟัตสอดแข้งซ้ายมาแต่ไม่มีน้ำหนักแล้วครับ เสียศูนย์ครับเจอแข้งซ oh, huh. really ้ายไปถึงกับขาสะบัดครับลิโดฟัตถอยหนีครับลิโดฟัตสิ้นสภาพครับโอ้โหครับแหมหมดรูปครับหมดรูปหมดทรงเลยครับเล่นครับลิโดฟัตเล่นเล่นภาษาใต้ไปวันนี้ครับจังหวะนี้เจอแข้งซ้ายครับลิโดฟัตโอเอ่อฟุตเวิร์กไปไกลครับแหมเจอแข้งซ้ายลงไปนอนไงายเลวันครับแลวันขนาดนี้กรรมการว่ายังไงครับโอ้ทุรนทุรายทรมานใจจะขาดครับ กรรมการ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 อุย้ยอะไรครับกรรมการครับอ่ะเอามาเอาลุยกันต่อเอาเจ็บต่อครับมาครับอืมกรรมการไม่ห่วงนักมวยครับนักมวยวิง่งโอ้โหสะบักสะบอมครับนักมวยจวังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับสัดแกงซ้ายหนึ่งพังอีกหนึ่งพังดับเบิลพงังทริปเปิลพงังครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาริโดฟัตยังโอ้โหเดินสเปซสปาแล้วครับจังหวะนี้เดินเตียงเสีแล้วครับนนริบรโดฟัตยังมีอาการพือโชค,ครับริโดฟัตโดนแทงซ้ายโดนดับเบิลผางเข้าไปครับเดินโอ้โหไม่เป็นทรงไม่เป็นท่าไม่เป็นทางแล้วก็ม้วนตัวลงไปนอนหงายแล้วหวันอีกหนึ่งรอบครับริโดฟัตโอ้โหจังหวะน,นี้ครับแหมกรรมการโบกมือเลยครับโอ้โหยังไงครับโอ้ ยุติการชคเลยหรือเปล่าครับโอ้ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับนอนงายแล้ววันตั้งคุมดูครับดูสภาพความทุรนทุรายของแกครับอันนี้แหมมันจะโทษใครดีครับคือเขามีอาการเจ็บไม่ไหวตั้งแต่แรกๆเขาใส่หน้าแล้วนะครับแต่คือด้วยความที่เขาไม่ยอมให้แพ้ครับไม่ยอมให้นักกีฬาแพ้ให้นักกีฬาสู้ต่อครับแล้วดูครับ อ๋อชนะเลยครับชนะเทนนิเกิลน็อกเอาท์ครับไม่ไหวครับนี่นี่ฮะนี่คือผลของการที่ดูถูกการเตะเจาะยางของมวยไทยไว้ก่อนด้วยนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้ได้ดูถูกการ,การเตะจ่อยางของมวยไทยเอาไว้นะครับ <c ười> โอ้โหแล้วดูสภาพครับนี่ครับนี่คืออีกหนึ่งไฟในประวัติศาสตร์ครับไฟสุดโหดในประวัติศาสตร์ที่ทําให ชาวอเมริกันพิกบ็อกซิ่งรู้จักมวยไทยที่ทําให้ชาวอเมริกันรู้จักมวยไทยกับเขาคนนี้ครับช้างเขือเกียรติทรงฤทธิ์ครับมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับเหวี่ยงมันมาครับกันไว้แล้วโดนเตะเข้าไปด้านหลังครับเส้นปิดตุคาาครับลงไปนอนหงายแล้ววันครับโอ้โหตั้งคุ้มครับเรียบร้อยครับไอ้จ๋าครับอนนี่ครับเห็นไหมฮะเห็นเห็นเห็นเครื่องป้องกันเขาไหมครับโอ้โห แม่ครับนี่คือเข้าใส่เครื่องป้องกันอยู่นะครับแล้วก็พิธีกรครับก็ประกาศชื่อผู้ชนะครับก็เป็นท่านนั้ของช้างเกือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยาวนานครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกด Subscribe ช่องโคชเชทีวีด้วยครับพบกันใหม่กับคลิปดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ